สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาทำการบำรุงทางดินให้กับต้นจำปีให้ดูนะคะ ว่าวิธีการบำรุงทางดินทำยังไงนะคะ อันนี้เป็นต้นจำปีที่เดิมทีเราเคยปลูกลงกระถางไว้นะคะ ซึ่งเขาเคยออกดอกไป เราเคยทำคลิปไปแล้วล่ะค่ะ ทำคลิปไปหลายครั้ง ทีนี้ รากเขาแน่นกระถางมากค่ะ แล้วกระถางอันนั้นก็คือใหญ่สุดแล้ว แล้วพอรากเขาแน่นก็เหมือนกับว่าเขาทำท่าจะตายนะคะ เพราะว่าเขาแน่นแล้วไม่มีทางไป เราก็เลยจำเป็นต้องเอามาลงดินนะคะ เพราะสงสารเขา พอเราลงดินไปสักพักนะคะ เหมือนกับว่า การคุมปุ๋ยค่อนข้างจะยากกว่าในกระถาง อันนี้เราเคยบำรุงไปแล้วรอบนึงนะคะ แต่ว่าเขาก็ยังไม่ยอมออกดอกค่ะ อันนี้มาลองบำรุงทางดินรอบที่สองดูค่ะ วิธีบำรุงก็คือเราก็จะทำการพรวนดิน รอบๆโคนต้นนะคะ ห่างจากโคนมาสักประมาณหนึ่งฟุตนะคะ แล้วก็พรวนพรวนดิน ดินที่อยู่ โคนต้นเนี่ย เราเอาพวกใบไม้แห้ง พวกหญ้าแห้งไปกบไว้นะคะ ในรอบแรก ทีนี้ตอนที่เราพรวนในรอบนี้เราก็เลยต้องเขี่ยๆออกมาดูว่ารากเขาอยู่ประมาณไหนนะคะ เมื่อเราพรวนรอบๆเสร็จแล้วเราก็จะนำมูลวัวที่เราหมักแล้วนะคะ มาใส่รอบๆโคนต้นนะคะ แล้วก็ทำการคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เมื่อเราคลุกปุ๋ยคอกเข้ากับดินที่เราพรวนรอบๆโคนต้นแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูค่ะว่ารากเขาอยู่ประมาณไหนนะคะ เพราะว่า เราจะถม ตรงรากมากก็ไม่ได้นะคะ ดินอย่ากบสูงมากนะคะ แต่รากลอยก็ไม่ดีค่ะ อันนี้รากเขาอยู่ผิวๆเลยนะคะ เราก็เอา หญ้าแห้งกับใบไม้แห้งนะคะ ที่ปิดอยู่ข้างบนก็ปิดๆไว้บางๆ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาดินที่เราผสมปุ๋ยคอกนะคะ กลบๆลงไปนะคะ ให้รากเขาไม่ลอยนะคะ เสร็จแล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวเราก็จะทำการผสมปุ๋ยน้ำนะคะ ซึ่งเป็นฮอร์โมนไข่และฮอร์โมนนมสดมาลดราดทางดินค่ะ
เราตักน้ำขึ้นมาหนึ่งบัวนะคะ แล้วเราก็ใส่ฮอร์โมนนมสดลงไปประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ฮอร์โมนไข่ หนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ทำการคน ให้เข้ากัน เสร็จแล้ว บัวรดน้ำเราถอดหัวออกนะคะ เพราะบัวนี้ใช้หลายงานค่ะ บางทีก็ใช้ตักอ่าพวกน้ำมะพร้าวเทียมซึ่งมันมีกากอยู่ข้างในนะคะเดี๋ยวดูนะคะเขามีกากอยู่ข้างในด้วย ถ้าเกิดว่าเราใส่เป็นแบบฝักบัวเข้าไปแล้วมันจะตันรูนะคะ เราก็ใช้ช้อนแล้วก็มัดยางแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ทำการรดที่โคนต้นอย่างนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ วิธีบำรุงทางดิน ถ้าดินที่ไหนมันแห้ง มันแห้งจัดนะคะ เราก็ฉีดน้ำรดน้ำเพิ่มลงไปได้นะคะ ถ้ามันยังไม่ชุ่มมากพอ แต่ต้นจำปีต้นเนี้ยเราไม่ค่อยได้รดน้ำเท่าไหร่ค่ะ เราจะรดประมาณสักสองวันรดทีค่ะ บางทีก็วันเว้นวัน เราดูสภาพดินนะคะ โคนต้นเราจะไม่อยู่ต่ำมาก เราจะยกสูงขึ้นมานิดนึงนะคะ ตะกี้นี้เราลองแหวกแหวกดูนะคะ รากเขาจะลอยลอย เราพรวนพรวนดินรอบๆ แล้วก็เอาขี้วัวปุ๋ยคอกอะค่ะ ที่เราหมักใส่ลงไป แล้วเราก็พรวนพรวนคลุก เอ่อ คลุกให้มันเข้ากัน เสร็จแล้วเราก็แหวกดูรากเขาอยู่ตรงไหน เราก็กลบกลบรากเข้าไปหน่อยนึงนะคะ เอาพูนพูนขึ้นมา ส่วนน้ำเนี่ย พอเวลาเราฉีดเขาจะไม่ขังที่โคนต้น เขาก็จะลงไปตามร่องขอบข้างๆเนี่ยค่ะ คือช่วงนี้ฝนเขาไม่ค่อยตกเท่าไหร่ เราก็ทำเป็นร่องให้เขาเพื่อให้เขากักเก็บน้ำความชื้นเขาจะได้อยู่รอบต้นได้นานๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูค่ะว่า เอ่อ นานแค่ไหน กี่วันเขาถึงจะแตกยอดแล้วก็มีดอกให้เรานะคะ อันนี้เขาแตกยอดไปรอบนึงแล้ว คือคราวที่แล้วเราเคยบำรุงทีนึงแล้ว แล้วเขาแตกยอด ตอนนั้นคือใบเราไม่ได้เอาออกทั้งหมด เขาแตกยอดแบบหลอมแหลมมาก พอเราเด็ดใบออกทั้งหมดปุ๊บ เขาก็แตกยอดอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ อันนี้คือเป็นแตกรอบสอง แล้วเดี๋ยวเราดูรอบที่สามว่าเขาจะเป็นดอกหรือยังนะคะ ก็น่าจะใช้เวลาอีกประมาณสัก สองถึงสาม อาทิตย์อะค่ะ แต่ช่วงนี้คือเราก็จะลดฮอร์โมนไข่และนมสดลงไปประมาณสักสองวัน เดี๋ยววันนี้เราลด พรุ่งนี้เราเว้น มะรืนเว้น แล้วก็วันมะเรื่องเราก็มาลดอีกทีนึง แต่เราไม่พรวนแล้วค่ะ ทีนี้เราลด เราจะพรวนแบบนี้ประมาณ อ่า เดือนนึงก็ประมาณเดือนละครั้งอะค่ะ บางทีก็สองเดือนครั้ง เราดูสภาพดินนะคะ ว่าดูแล้วมันเหมือนเริ่มแน่นแล้ว เราก็มาคุยให้เขาสักทีนึง แค่นั้นแหละค่ะ